ทดสอบอีกทีครับ ไปเพิ่มซอสใน Audio แล้ว เมื่อกี้ที่พอลงโปรแกรมปุ๊บแล้วก็ลอง Screen Record ดูว่าเสียงไม่ออก ต้องไปแก้ที่ Task Setting นะครับ Task Setting ก็จะอยู่ตรงไหนนะโปรแกรมไม่เจอเลย <laughs> Task Setting ก็อยู่ตรงนี้ นี่ ไปที่ Capture Screen Record แล้วก็มี Screen Record Option ครับ ตรงนี้ ตัวนี้ default มันจะต้องเป็น none ครับ มันไม่มีซอส ไม่มีซอสเสียงเข้ามาครับ เลยไม่ดังตัวนี้เพิ่มเข้าไปแล้ว แล้วก็ทดสอบอยู่ตอนนี้ว่าเสียงดังหรือเปล่า เดี๋ยวลองฟังดูครับ ปิดกันเนาะ